นี่นะคะร้านโมจิ มีเค้กด้วย
เอาอะไรเปล่าเอาอันนี้ดีกว่าแครอทอันนี้อะไรรู้แค coconut มะพร้าวเนี่ย
หนูอยากเอาครีมอย่างเดียว อร่อยดีเพราะ
มีเหรอครีมอย่างเดียว
เมื่อกี้กิน
อันนี้เหรอ
นี่ เมื่อกี้กิน เค้กแครอทนะคะเมื่อกี้
หรือจะเอากาแฟบานอฟฟี่เปล่า มาม่าน่าจะกินได้ป่ะ
ใช่ ใช่แหละ เอาไว้ฝากให้มา
เอ๊ะอันนี้มันช็อกโกแลตป่ะครับ อ๋อแต่ เป็นเยลลี่หรือเป็นอะไร มูสเหรอฮะ
นี่
แล้วข้างล่างเป็นอะไรฮะแอปเปิลเนี่ย อ๋อ อ๋อ อ่ะชิงเอาอะไรเรา ผมเอา
เอาเค้ก
แครอทเมื่อกี้นะ
ใช่
เอาแครอทฮะแล้วก็
กาแฟไหม
บานอฟฟี่อะไร
นี่ที่โดราเอมอนชอบกิน
115 ใช่ไหม
ไส้ถั่วแดง
25 บาทพี่ให้เหรียญได้ไหม ได้ทอนมากลมๆ 089 668 7734ครับ
ร้านน่ารักมากเล็ก เล็ก
นี่ร้านมูจินะ
ร้านโมจิ มีขนมหลายอย่างเลย
อ๋อเมื่อกี้พี่มี
มาได้นะคะนี่ มาได้
อ่ะ อ๋อโอเค
โอ้
ทุกแก้วจะได้หนึ่งแต้มอ่ะ แล้วครบได้อะไรเลย
คาเฟ่ ต้นกระบองเพชรด้วยน่ารักดี
อ๋อ อ๋อโอเค
<laughs> น่ารัก ต้นกระบองเพชร
เป็นเครื่องดื่มเฉพาะใช่ไหม ไป
ไปที่โต๊ะเรากัน เราจองไว้แล้ว ไป นี่ที่นั่ง ว้าว ต้นไม้เต็มเลย ว้าว